ก็ทำมาทับใจกันนะฮะ กับงานดีๆวันนี้นะฮะประกันภัยร่วมใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะซึ่ง แถวนี้ก็โดนเละเลยเหมือนกันนะฮะผมซึ่งก็ไม่ได้ต่างกับแถวบ้านผมฮะรังสิตครับรังสิตนะฮะก็โดนกันทั่วหน้านะฮะซึ่งจริงๆก็ยังพลาดที่ไม่ได้มาช่วยน้ำท่วมแถวนี้เลยไม่ได้เห็นนะฮะแต่ก็ได้มาถ่ายละครอยู่ผมไปถ่ายละครอยู่ตรง ช่อง3หนองแขมครับก็จะผ่านตรงนี้ตลอดนะฮะก็ให้กำลังใจกันครับก็ถือซะว่าวันนี้เป็น โอกาสดีที่คปภ.เมืองไทยประกันชีวิตมามอบโอกาสให้ผมมาสร้างความสุขสร้างลบฝันร้ายแถวนี้นะฮะซึ่งจริงๆแถวบ้านผมก็เป็นฝันร้ายไปเลยนะฮะกับภาพเก่าๆคราบน้ำที่คาอยู่ตามเสาตามกำแพงก็คิดซะว่าเป็นฝันที่ไม่น่าจะฝันอีกแล้วกันนะฮะพอแล้วกันนะฮะก็ช่วยเหลือครับจิตใจทุกอย่างจะกลับมาครับเพราะผมก็เริ่มกลับมาแล้วหลังจากที่ยายน้อยไปขอเงินรัฐบาลมา 30,000 กว่านะฮะแม่ผมนะฮะก็เอามาค่านมลูกได้ไปประมาณเดือน2เดือนนะฮะก็ นอกจากเงินทองที่ได้รับช่วยเหลือสิ่งที่ สำคัญที่สุดคือจิตใจนะฮะทุกอย่างจะกลับมาครับ ให้มีความสุขเช่นเดิมครับอ่ะเรามาร่วมสนุกกันแล้วกันนะฮะมีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกับ ผู้ประสบภัยนะฮะผมยังฟื้นฟูได้อีกเรื่อยๆครับฟังเพลงต่อดีกว่าครับ เย้ เพลงละครนะครับผมชิงชีวานาวีนะฮะเคยได้ยินไหมครับคุณพี่ เคยดูนะฮะช่องอะไรฮะช่อง7จะบ้าเหรอครับคุณพี่ช่อง3พี่ ก็ยังไม่พูดผมพูดเอง <laughs> ระวังหัวใจไว้หน่อย จะเตือนเอาไว้สักหน่อย คนดีมีไม่เยอะระวังจะหลงรักกัน กับคนที่ดูดีดี มีใจต้องรีบยอมรับ มาเลยไม่ได้กลัวอย่ามัวตั้งแง่อย่างนั้น เราเจอกันคราวที่แล้วเธอคงจะติดใจฉัน อยากจะมองซ้ำอีกใช่ไหมหาเธอฉะนั้นเลยเข้ามาบอกรักบอกให้รู้สักที ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉะนั้นรีบเข้ามายอมรับว่าถูกใจเหลือเกิน พูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของได้เลย เล่นตัวอะไรเก่งๆเอาใจตัวเองที่สุด ต้องเจออีกกี่ชุดก็ยังไม่รู้จริงๆจะเตือนเอาไว้สักก่อน สักคำจะบอกให้รู้นะ รักสายแค่ อยากรู้จะงอนอีกไหม เราเจอกันคราวที่แล้วเธอคงจะติดใจฉัน อยากจะมองซ้ำอีกใช่ไหมหาเธอฉันนั้นเลยเข้ามาบอกรักบอกให้รู้สักที เธอไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามา ว่าถูกใจเหลือเกินเธอ พูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของได้เลย ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจนะฮะขอบคุณครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวมีละครให้ดูอีกนะฮะขุนศึกครับคุณพี่ครับขุนศึกเปิดเลยครับช่อง7ไม่เจอครับช่อง7ช่อง3ครับคุณพี่ครับแน่นอนฮะ ที่ เราเจอกันคราวที่แล้วเธอคงจะติดใจฉัน อยากจะมองซ้ำอีกใช่ไหมหาเธอฉันนั้นเลยเข้ามาบอกรักบอกให้รู้สักที ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับว่าถูกใจเหลือเกินเธอพูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของได้เลย ถ้าไม่บอกมาจะเดินเข้าไปบอกเองฉันนั้นรีบเข้ามายอมรับว่าถูกใจเหลือเกินเธอพูดก่อนก็ได้ก่อนเป็นเจ้าของได้เลย เด้นะฮะ